สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งปัตตานี มีร้านเกี๊ยว หมูแดง มีโจ๊กด้วยมีก๋วยจั๊บ มีตีนไก่ด้วยนะครับ ตีนไก่หมูกรอบนะครับโจ๊ก ก๋วยจั๊บบะหมี่นะครับเจ้าเก่าที่ปัตตานี ผมก็สั่งก๋วยจั๊บนะครับเดี๋ยวมาทานดู ฝนมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่นั่งบนเลย
นี่ครับบรรยากาศโต้รุ่งครับปัตตานี นี่เจ้าเก่าครับ ครับนี่ก็ ก๋วยจั๊บหมูกรอบนะครับที่ ปัตตานีครับโต้รุ่งปัตตานีนะฮะ โอ้ข้างนอกเป็นฝนกำลังจะตกนะครับ อืม อืม หมูกรอบอร่อยมาก โจ๊กหมูกรอบฮะ ที่ปัตตานี เขามีโจ๊กด้วยเอ้ยไม่ใช่โจ๊กหมูกรอบก๋วยจั๊บหมูกรอบครับ เขามีโจ๊กด้วยนะฮะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว อืม ประมาณเหมือนน้ำใสกึ่งน้ำข้น อืม อืม ฝนทำท่าจะตก ตอนเย็นๆคนก็มาทานข้าวที่นี่กันนะครับ มีกับข้าวหลายอย่าง ให้เลือกทาน ครับก็อีก เสี้ยวมุมหนึ่งของเมืองปัตตานีนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตผู้คน นะครับตอนเย็นๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีอาหาร ขายมากมายครับถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็มากินที่แถวโต้รุ่งนี้ก็ได้นะฮะกลางเมืองเลย แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับอันนี้ก็ก๋วยจั๊บ เจ้าเก่าที่ตลาดโต้รุ่ง ปัตตานีครับผม